皆さんこんにちはこんばんは setsuna です ก็สำหรับวันนี้เราอยู่กับเกม Jump Hero อีกแล้ว ก็กลับมาอยู่กับเกม Jump Hero ก็สำหรับคลิปนี้เราจะมาทำการรีวิวตัวละครเป็นตัวละครแบบ เริ่มต้นนะเป็นตัวละครแบบไม่ได้อลังการขนาดนั้น เป็นตัวละครระดับ basic มีให้แลก เราเปิดได้มาแล้วเราชอบมาก เราก็เลยทำนานๆทีเราจะทำสาวๆมั่ง นี่เลย อย่างตัวนี้เลยวันนี้เราจะมาทำตัวละครโนเอลจาก BlackClover กัน โนเอลเป็นตัวละครธาตุสีฟ้า อยู่ในเรื่อง BlackClover เป็นตัวละคร 5 ดาว เราสามารถอัพขึ้น 6 ดาวได้ stat มาเลือดจะอยู่ที่ 9,000 9,200 99 เหลือไว้ทำไม 1 อัน ถ้า 1 อันก็ขึ้น 9,300 แล้วนะ Attack จะอยู่ที่ 2,001 แล้วก็ heal ก็จะอยู่ที่ 2,300 สำหรับท่าไม้ตาย จะเป็นการสร้างความเสียหาย 350% ของพลังโจมตีให้กับศัตรูตัวเดียว และลดพลังการฟื้นฟูลง 75% เป็นเวลา 2 turn <laughs> เก็บเลือดก็ได้น้อยอยู่แล้ว สำหรับต่อมาจะเป็นสำหรับ support skill จะเป็นการลดจำนวนลูกแก้วที่เราจะใช้ เป็นเวลา 2 turn ต้องเป็นสีฟ้านะถึงจะลดแต่มันก็ต้องเป็นธาตุสีฟ้า เพื่อนที่เป็นสีฟ้าจะได้ passive ตรงนี้ไปก็คือจะลดการเก็บลูกแก้วลง 2 turn และลดความเสียหายที่ได้รับยอดเป็นเวลา 2 turn cooldown 15 turn cooldown นานมาก ต่อมาจะเป็น passive ของนางก็จะเป็นการลดความเสียหายจากพิษของตัวเองต่อตัวเอง และเพิ่มพลังโจมตีของโนเอล 20% ใน turn ที่ใช้ลูกแก้วฟ้า 10 ตัวขึ้นไป คือต้องเก็บลูกแก้วฟ้า 10 ตัวถึงจะได้ passive ในการตีแรงขึ้น 20% ดูทรงใช้ยาก แต่ความสวยอะนะ สวยมาก เราเรียบร้อยละ เราก็มาหาด่านเล่นกันดีกว่าสำหรับช่วงนี้จะเป็นช่วงของอีเวนต์ดราก้อนบอลอยากได้เอาโกฮัง ultimate อะเปิดไม่ออก ด่านนี้แล้วกัน พลัง 130,000กับนี้เลย ไป เจอกับ ตัวของ ซูเปอร์บู ในด่านพวกอย่างนี้ก็จะได้ตัวละครของเรื่องนั้นก็จะได้ buff เพิ่ม มา นี่ดีกว่า เราใส่ของมาอวยโนเอลแล้วต้องอวยโนเอลให้สุด ไม่เก็บด้วยของตัวอื่น นี่ โอเค ตอนนี้โนเอลเราเก็บถ้าไม่ตายได้2ลูกละ มี2ลูกแล้ว ปุ๊บโดนบล็อก สำหรับตัวบู ถือว่าเป็นตัวปั่นนะบอสแม่งปั่นจริง โอเคลูกที่3มาแล้ว นี้ไม่มีอะไรเลย นี่ดีกว่า สำหรับตัวบูก็ ไม่ค่อยยากเพราะอันนี้ไม่ใช่ด่านอุ๊ย ได้นะได้นะเล่นอย่างนี้นะบู ใช้นี่เลยดีกว่าเปลี่ยนสีให้ โอ้เปลี่ยนได้ ถือว่า อย่างนี้เลย ไม่เอาอะไม่อยากได้อย่างเงี้ย เรายังบิ้วโนเอลไม่สุด โอ้ยบูยิงไม่ตายใส่เราแล้วนี่หว่า ไม่เป็นไรบูยิงไม่ตายเบาเพราะว่าบูมันเป็น ตัวละครที่ยิงไม่ตายเป็นหมู่ ซึ่งอย่างนี้เราได้เปรียบมาก buff damage ดีกว่า ตีปกติบูจะครึ่งหลอดแล้ว นี่เราเก็บอัดไปหลายลูกแล้ว เราน่าจะยิงบูตอนนี้เรายิงบูตายแล้วแหละ แต่เรายังขอก่อน เราเอาให้สุดกว่านี้ ไม่เจ้มจนเราไม่นอน แต่โดนปิดอย่างนี้เรา มีเครื่อง โอ้ นี่เลยดีกว่า เปลี่ยน ลดสีลดการเก็บหัวใจแล้วเปลี่ยนมาเป็นสีฟ้าแทน แล้วก็ยิงไปเลยดีกว่า เฮ้ย ไม่นะ อะไรกัน แล้วก็ buff damage ไปที่ เสริมไป อุ้ย นี่ไง ถ้าไม่ตายยิงไปเลย มังกรทะเลคำราม ชื่อภาษาไทยอะนะ <laughs> เมื่อกี้ damage เท่าไหร่นะ ไม่ได้มอง ไม่ทัน กี้ damage เท่าไหร่นะ มองไม่ทัน <laughs> ไม่ได้มอง อะไรกัน เฮ้ยเลเวลขึ้น 95 เลย <laughs> ไม่ได้มอง ขอโทษ โนเอล ขอโทษ ฉันขอโทษ ด่านนี้ง่ายๆแหละ ก็ด่าน basic basic เลย ตอนแรกว่าจะเอามาเล่นด่านนี้แต่ดูทรงว่าไม่น่าไหว โอเคครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาทำการรีวิวตัวละครอย่างนางเอกจาก BlackClover พูดนางเอกจะโดนด่าวะนางเอกแหละ ต้องนางเอกแล้วแหละ คนใครๆก็ชอบโนเอล สวยดี ก็ก่อนจะไปเราก็ต้องมาทำการให้คะแนนกันก่อนดีกว่า สำหรับผมนะที่โนเอลมา test มาและอ่านมารู้สึกว่า skill รู้สึกแบบ จะเป็นการแบบ nerf ตัวเองอยู่นะ ก็ยิงถ้าไม่ตายไปแล้วเก็บ heal ลดลง ยิงถ้าไม่ตายแล้วก็เก็บ heal น้อยลง คือนางไม่ใช่ตัวที่แบบว่าเป็นสายเก็บ heal อยู่แล้ว ถ้าจะเล่นนางก็หา sup แบบพวกสาย heal ไปสักตัว เวลาเจอบอสอะไรจะได้จะเล่นง่ายขึ้น แต่ก็อาจจะไม่แนะนำนะ อาจจะไปใช้ทางด้านของ support มากกว่า เพราะว่าเป็น support สีฟ้าได้ดี พอสมควร support ฟ้าได้ดีนะ สำหรับตัวผมคิดว่า แต่ในเกมนี้ support มันก็มีดีเยอะแยะ ตอนนี้ที่อัพมาอยู่ขั้น 2ที่อยู่ที่เนี่ย อยู่ cooldown มาอยู่ 15 turn ซึ่งว่านานนะสำหรับการเพิ่ม defense ให้แค่ 2 turn เพิ่ม defense แล้วก็ แต่มันดีตรงที่ว่ามันสามารถเก็บลูกแก้วฟ้าได้น้อยลง เก็บลูกแก้วฟ้าน้อยลงแล้วเก็บใช้ละ 6 ลูก เราก็จะยิงถ้าไม่ตายง่ายขึ้น ก็สำหรับผมคิดว่านางน่าจะโอเคในด้านของการ support มากกว่า ส่วนของ passive เป็น passive ที่ใช้ยากมาก เพราะ passive นางมีดีแค่ต้านพิษและศัตรูที่แจกพิษส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้เจอเยอะ ส่วนใหญ่จะเจอที่ศัตรูที่ป่วนๆกระดานมากกว่า สำหรับตัวที่แจกพิษนะ ไม่ค่อยมี แต่นางมีต้านพิษ นางจะเก่งในสำหรับว่าตัวที่ต้านพิษก็มาเหอะไม่กลัว นางมีต้านพิษถึง 2,540 เลยนะ ว่าต้านเยอะนะ แต่สำหรับการเพิ่ม Attack ของนาง 20% กับการเก็บ 10 ลูกแก้ว รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ใช้ยากมาก สำหรับผมคิดว่าการอัพเนี่ย ของผมมันยังอยู่เวล 2 ไง ถ้าอัพผมไปอยู่ที่เลเวล 6 มันน่าจะเพิ่ม damage แรงกว่านี้ และถ้าอัพสุดไปเลยอย่างเวล 12 ก็น่าจะเพิ่มแรงกว่านี้ และต้านพิษได้ดีกว่านี้ ก็สำหรับเล่นจริงก็ เอามาเป็นตัว support น่าจะดีกว่า เอาเป็น support ก็สำหรับผม ไม่อยากจะพูดจริงๆนะแต่แบบว่า เป็นการให้คะแนนที่ว่าต่ำอยู่นะสำหรับผมที่ผมคิดว่ามันก็ ไม่ค่อยดีอยู่นะ แต่สำหรับใครที่ใช้ก็อวยก็ใช้ได้ แต่สำหรับผมผมให้ 8.5 ครับ ให้8 ให้ 8.5 เนี่ย จริงๆ เพราะว่าทางด้านของอะไรนางก็ คือทางด้านของแบบ ว่าเอาตัวตีนางก็ไม่ได้ตี passive แบบหวือหวาขนาดนั้น แถมยังลดการฮิวของตัวเองอีก ก็เป็นตัวเริ่มต้นสำหรับตัวเริ่มต้น อยู่ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคนะ <laughs> ดูน้อยแบบแปลกๆทำไมเรายิ่งทำรีวิวแล้วยิ่งรู้สึกว่าให้คะแนนตัวละครน้อยลง แต่นางวีดีสวยนะนางสวยนางสวยนางสวย นี่ไง สวยมากสวยมากสวยสุดๆเลยล่ะ โอเค โอเคสำหรับคลิปนี้เราก็รีวิวโนเอล ให้ดู <laughs> สำหรับใครที่ชอบก็กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ โนเอลน่ารักมาก